กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ ColorzChannel นะฮะ วันนี้เรามาในเรื่องของ Artifact กันบ้างนะครับ เพราะว่ามีอ่าหลายๆคนอยากให้ทำนะครับ แล้วก็กว่าจะทำนี่ก็นานเลยเนาะแต่มาทำแล้วครับผม เหมือนทุกครั้งนะครับ สวัสดีผู้คนที่ walk in เข้ามา แล้วก็คนที่อยู่กับเราอยู่ก่อนแล้วนะครับ ทุกคนสามารถดูได้นะครับ แล้วก็นอกเหนือจากนี้คือถ้าเสียงไมค์ผมอู้อี้หรือมีปัญหาอะไร ขัดใจหรือว่าไม่พอใจอะไรก็ซื้อไมค์ส่งมาให้ผมนะครับ แล้วผมจะเปลี่ยนให้ฮะ ก่อนจะเกิดเริ่มกันสักเล็กน้อย ผมขอบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้เป็นคลิปพื้นฐานการเลือก Artifact เพราะฉะนั้นจะยังไม่มีการเจาะจงเป็นอ่าเป็นเซต Artifact อย่างชัดเจนนะครับ และเดี๋ยวจะมีคลิปอื่นๆออกมา ที่เป็นการเจาะจงเซต Artifact แล้วก็วิธีการใช้งานแบบชัดๆนะครับ งั้นเรามาเริ่มที่ข้อแรกกันก่อนเลยดีกว่าครับผมค่าสถานะที่หาได้จาก Artifact นะครับ ก่อนที่เราจะพูดถึงเรื่องอื่นๆ คุณต้องรู้ก่อนครับว่า Artifact แต่ละชิ้นให้ค่าสถานะแบบไหน เพราะงั้นเรามาเริ่มที่ชิ้นแรกก่อนเลยครับผม คุณจะเห็นว่า Artifact ที่ผมทำรูปมานะฮะ รูปนี้มีให้ดูในเพจนะครับผมสามารถเข้าไปดูกันได้นะฮะ รูปดอกไม้นะครับก็คือ Artifact ชิ้นส่วนที่เป็นดอกไม้ จะมีออฟหลักเป็นพลังชีวิต แล้วก็ส่วนของขนนกจะมีออฟหลักเป็นพลังโจมตี ส่วนนาฬิกาจะมีออฟหลักเป็นชำนาญธาตุฟื้นฟูพลังงาน นอกเหนือจากนี้ก็คือ เอช พี เปอร์เซ็นต์ Attack เปอร์เซ็นต์แล้วก็ Defense เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือพลังป้องกัน พลังโจมตี แล้วก็ เอช พี เปอร์เซ็นต์สามอย่าง แล้วต่อมาก็จะเป็นส่วนแก้วนะครับ ส่วนแก้วก็จะมี Element Damage ก็คืออ่าโบนัสความเสียหายธาตุนะครับ แล้วก็ Physical Damage ก็คือโบนัสความเสียหายกายภาพ แล้วก็ชำนาญธาตุครับ แล้วก็ยังมี เอช พี เปอร์เซ็นต์ Attack เปอร์เซ็นต์และ Defense เปอร์เซ็นต์เหมือนกับนาฬิกา ในส่วนสุดท้ายนะครับ นั่นคือส่วนหัวหรือมงกุฎนั่นเองนะฮะ จะมีอ่า crit rate crit damage ก็คือความแรงคริแล้วก็อัตราครินะครับ แล้วก็ healing bonus โบนัสการรักษานะครับ แล้วก็อ่าชำนาญธาตุเป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์ Attack เปอร์เซ็นต์แล้วก็ Defense เปอร์เซ็นต์นะครับ คือต้องบอกตรงส่วนนี้ก่อนไม่งั้นอ่าหลังจากนี้ที่ผมอธิบายคุณจะอ่าเข้าใจแบบไม่ละเอียดนะครับ เพราะงั้นอ่าตารางนี้สามารถแคปไว้ก็ได้หรือว่าไปเซฟจากเพจของเราได้นะครับ เรามีให้ดูนะครับ ต่อมาก็คือ status รองหรือเรียกคุ้นปากกันก็คือออฟรองนะครับ ออฟรองจะมีทั้งหมด สิบ อย่างนะครับ ก็คือ raw เอช พี raw เอ ที เค raw def สามอย่างนี้ก็คือมันไม่ใช่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็มีอ่า เอช พี เปอร์เซ็นต์ Attack เปอร์เซ็นต์ Defense เปอร์เซ็นต์แล้วก็ชำนาญธาตุแล้วก็ฟื้นฟูพลังงานกับ crit rate crit damage ครับผม ส่วนค่าสถานะที่ผมขึ้นให้ดูอยู่ในภาพนะครับ ที่อยู่ด้านหลังว่า สาม ดาว สี่ ดาว ห้า ดาว ตรงนั้นคือการสุ่มออกมาเป็นครั้งแรก ความหมายก็คือเมื่อคุณได้ artifact มา หรือคุณสุ่มออฟรองเพิ่ม แล้วคุณได้ค่าสถานะมาครั้งแรก จะเป็นค่าสถานะที่อยู่ในโซนนั้นนะครับ อย่างเช่น raw เอช พี ของ ห้า ดาว ก็จะมี สองร้อยเก้า ถึง สองร้อยเก้าสิบเก้า คุณจะได้ออฟรอง raw เอช พี ออกมาไม่เกินนั้นแล้วไม่น้อยกว่านั้นครับ ในส่วนแรกผมจะอธิบายไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วต่อจากนี้จะเข้าเรื่องการเลือกใช้ artifact หลักๆกันแล้ว หากใครฟังแล้วงงนะฮะ แล้ว ภาพมันประกอบมันไม่ช่วยนะก็เปิดภาพดูตามเอาเองนะครับในส่วนที่สองนี้คือการเลือกใช้ Artifact ในแต่ละส่วนนะครับความหมายที่ผมบอกก็คือการเลือกมาใส่ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ขนนกเป็นนาฬิกาแก้วแล้วก็เป็นหมวกนะครับคุณจะเลือกแบบไหนอันนี้ก็สุดแล้วอยู่แต่คุณนะครับแต่ว่าผมจะอธิบายคร่าวๆว่าในแต่ละส่วนนั้นมีการสุ่มออฟประมาณไหนนะครับจะคิดออกมาให้แบบคร่าวๆเลยในที่นี้เนี่ยผมจะยังไม่พูดถึงออฟรองนะครับเราจะพูดถึงออฟหลักกันเป็นหลักเพราะฉะนั้นแล้วดอกไม้กับขนนกผมจะขอข้ามไปทันทีนะครับเพราะว่าสองส่วนนี้มันไม่สามารถเลือกออฟหลักได้นะครับเอาล่ะมาเริ่มที่ส่วนแรกกันก่อนเลยนะครับก็คือนาฬิกานะครับนาฬิกาก็จะมีชำนาญธาตุฟื้นฟูพลังงาน เอช พี เปอร์เซ็นต์ Attack เปอร์เซ็นต์และ Def เปอร์เซ็นต์นะครับห้าอย่างเท่ากับว่าถ้าคุณต้องการสถานะใดสถานะหนึ่งในทั้งห้าอย่างนี้คุณต้องสุ่มหนึ่งในห้านอกจากจะต้องสุ่มส่วน Artifact แล้วคุณก็ต้องสุ่มเพิ่มอีกหนึ่งในห้านะครับคุณถึงจะได้อ่าค่าสถานะออฟหลักที่คุณต้องการจริงๆในส่วนต่อมาก็คือแก้วนะครับแก้วจะมี Element Damage Bonus Physical Bonus ก็คือ Damage กายภาพและ Damage ธาตุนะครับแล้วก็ Element Mastery ก็คือชำนาญธาตุบวกกับ เอช พี เปอร์เซ็นต์ Attack เปอร์เซ็นต์ Def เปอร์เซ็นต์มันไม่ใช่หกอย่างนะครับเพราะว่า Element Damage Bonus เนี่ยปัจจุบันนะครับยังไม่มีธาตุพืชจะนับว่ามีหกชนิดก็จะมีธาตุไฟน้ำแข็งไฟฟ้าลมดินน้ำหกธาตุนะครับแล้วก็มี Physical Damage ก็คือ Damage กายภาพนับเป็นเจ็ดตอนนั้นก็มีชำนาญธาตุนับเป็นแปดนะครับแล้วก็ เอช พี Attack Defense เปอร์เซ็นต์ก็จะนับบวกไปอีกสามนะครับก็เท่ากับว่าคุณต้องสุ่มหนึ่งในสิบเอ็ดนะครับแต่ถ้าในอนาคตที่กำลังจะเข้ามานะครับจริงๆก็ไม่เร็วขนาดนั้นหรอกธาตุพืชนะครับเข้ามาก็เท่ากับว่าคุณจะต้องสุ่มส่วนนี้สิบสองอย่างนะครับคุณถึงจะได้ส่วนที่คุณต้องการซึ่งอันนี้บอกจากตัวเองนะครับแล้วก็จากในช่องแชทในไลฟ์หรือใครก็ตามนะครับการสุ่มโบนัสธาตุหรือโบนัสกายภาพเนี่ยค่อนข้างจะออกยากมากสิ่งที่ออกง่ายๆก็คือ เอช พี เปอร์เซ็นต์ Attack เปอร์เซ็นต์แล้วก็ Def เปอร์เซ็นต์สามอย่างนี้จะค่อนข้างออกง่ายนะครับซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วผมจะไม่แนะนำให้ใส่ส่วนแก้วเป็น เอช พี Attack และ Def ผมอยากให้ใส่เจาะจงไปเลยถ้าใส่เจาะจงคุณจะได้ damage ที่มากกว่ายกตัวอย่างเช่น Attack เปอร์เซ็นต์นะครับถ้า Attack เปอร์เซ็นต์สมมุติ Attack เปอร์เซ็นต์คุณบวก สิบเปอร์เซ็นต์อ่าแต่ถ้าคุณไปบวก damage ธาตุหรือ damage กายภาพตรงๆ สิบเปอร์เซ็นต์คุณจะได้ damage ที่มากกว่าการเพิ่ม Attack เปอร์เซ็นต์นะครับแต่ Attack เปอร์เซ็นต์นั้นจะไปเพิ่มคาคระเช่นเพิ่มอ่า damage skill damage การโจมตีหมายความว่ามันจะเพิ่มคละทุกอย่างที่เป็นการโจมตีของคุณหากคุณใส่ Attack เปอร์เซ็นต์นะครับแต่อันนี้ต้องบอกก่อนว่าแล้วแต่สไตล์การเล่นด้วยครับหากคุณเป็นสายกลางอ่าผมยกตัวอย่างเช่นอ่าต้องเป็นตัวที่ตีกายภาพได้นะครับอ่าเคอร์ฉิงเป็นต้นถ้าเคอร์ฉิงคุณเล่นสายกลางคุณจะใส่ Attack เปอร์เซ็นต์ได้ไหมใส่ได้ครับผมแต่ว่ามันก็ต้องดูที่เซต Artifact คุณด้วยว่าคุณทำไมถึงใส่ Attack เปอร์เซ็นต์ประมาณนั้นครับส่วนการใส่ให้สัมพันธ์กับอาวุธและตัวละครก็เดี๋ยวไว้ อ่าส่วนต่อไปนะครับ เรามาต่อที่ส่วนนี้ก่อนเลยก็คือส่วนสุดท้ายนะครับ ก็คือหมวก หมวกจะมี crit rate crit damage healing bonus element mastery แล้วก็บวกกับ เอช พี เปอร์เซ็นต์ Attack เปอร์เซ็นต์และ Def เปอร์เซ็นต์อีก สาม อย่างก็คือคุณต้องสุ่ม หนึ่ง ใน เจ็ด ครับ คุณถึงจะได้เอ่อออฟที่คุณต้องการ สมมติผมอยากได้ crit rate คุณก็สุ่มไปเลยครับ หนึ่ง ใน เจ็ด อย่างนี้มันอาจจะออกอย่างอื่นก่อน ซึ่งโดยส่วนมากเนี่ยแม่งออกอย่างอื่นก่อนอยู่แล้วครับ แม่งไม่ได้หรอกไอของที่คุณคุณต้องการอ่ะเหมือนมันรู้อ่ะโอเคเรามาสรุปกันก่อนที่จะไปในส่วนต่อไปนะครับอืม artifact นะครับ ส่วนดอกไม้อ่าการสุ่มคุณไม่มีล็อกออฟหลักอย่างชัดเจนนะครับ ก็คือรอ เอช พี ก็คือ เอช พี แล้วก็ส่วนขนนกล็อกออฟหลักอย่างชัดเจนเหมือนกันก็คือรอ เอ ที เค ก็คือ เอ ที เค ตรงๆเลย ส่วนนาฬิกาคุณต้องสุ่ม ห้า อย่างคุณถึงจะได้ออฟที่คุณต้องการ ส่วนแก้วสุ่ม สิบเอ็ด อย่าง แต่ในอนาคตถ้ามีธาตุพืชเข้ามาจะเป็น สิบสอง อย่างนะครับ ส่วนหมวกส่วนสุดท้ายหรือมงกุฎนะครับ ก็คือคุณจะสุ่ม เจ็ด อย่างนะครับ คุณถึงจะได้ออฟที่คุณต้องการ และผมขออธิบายเพิ่มเติม ในกรณีที่คุณเลือก สมมุติคุณเลือกออฟที่หมวกนะครับ เป็น crit rate อ่าออฟหลักเป็น crit rate นะออฟรองคุณจะไม่มี crit rate นะครับ ไม่ต้องพยายามหานะ มันไม่มีนะครับ หรือแม้กระทั่งอ่าขนนกอ่ามันล็อกรอ เอ ที เค ให้คุณก็คือเป็น Attack ธรรมดาใช่ไหมครับ ถ้าคุณหวังให้ออฟรองมันมี Attack เปอร์เซ็นต์มันมีครับ แต่ถ้าคุณหวังให้ออฟรองมันมี Attack ธรรมดาเนี่ยมันไม่มีนะฮะ หรือคุณเลือกส่วนนาฬิกาเป็น Attack เปอร์เซ็นต์แปลว่า Attack เปอร์เซ็นต์ในออฟรองคุณอ่ะมันจะไม่มีนะครับ เพราะงั้น ในการหา Artifact เนี่ย บางคนผมเห็นบางคนถามมาว่าแบบอ่ามันต้องหายังไง เวลาผมบอกว่าหา Attack เนี่ย ผมหมายถึงทั้ง Attack Raw แล้วก็ Attack เปอร์เซ็นต์นะครับ ทั้งสองอย่างเลย อัตรา crit crit damage อะไรอย่างนี้ ที่ผมพูดประมาณ สี่ถึงห้า อย่างตลอดเนี่ย เพราะว่าผมรู้ว่าออฟรองเนี่ยมันจะไม่ซ้ำกับออฟหลักไง เพราะงั้นถ้าเขาเลือกออฟหลักมาเป็น Attack หรือเขาเลือกออฟหลักมาเป็น เอช พี แต่แรกเนี่ย อ่า แปลว่าข้างล่างมันจะไม่มีให้เขาครับ โอเคนะว่าเคลียร์กันนะครับ งั้นไปในส่วนที่ สาม กันเลย ก็คือการเลือกให้สัมพันธ์กับอาวุธและตัวละครของเรานะครับ ในส่วนนี้ผมขอพูดเกี่ยวกับอาวุธก่อนนะครับ ว่าการเลือกให้สัมพันธ์กับอาวุธเนี่ยผมหมายถึงว่าหากคุณเป็นสายฟรีนะครับ หรือว่าคุณอาจไม่ได้เติมหรืออาจจะมีเติมบ้าง Battle Pass หรือว่าเติมรายเดือนประมาณนั้น คุณจะมีอาวุธที่ค่อนข้างจะจำกัดนะครับ เพราะงั้นการเลือกใช้อาวุธเนี่ยก็จะส่งผลถึง Artifact ด้วย เช่นนะครับ ถ้าคุณมีอาวุธที่มี crit rate ผมยกตัวอย่างอาวุธ Battle Pass นะครับ อาวุธ Battle Pass ที่มี crit rate เนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องใส่ crit rate เป็นออฟหลักก็ได้ครับผม คุณสามารถเอา crit rate ไปเป็นออฟรองได้เลย ไปหา crit rate ตามออฟรองเอา เพราะว่าคุณได้ crit rate ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วจากตัวอาวุธนะครับ หรือในอีกกรณีหนึ่ง เช่นอาวุธคุณให้ค่าสถานะเป็นชำนาญธาตุ คุณจะใส่ artifact ชำนาญธาตุเพิ่มเข้าไปเพื่อให้ชำนาญธาตุคุณสูงก็ได้เช่นกัน หรืออาวุธของคุณออฟรองเป็นฟื้นฟูพลังงาน คุณจะใส่อ่า artifact เพื่อเพิ่มฟื้นฟูพลังงานไปอีก เพื่อให้อ่า ulti คุณรีเร็วก็สามารถทำได้นะครับ แต่โดยส่วนมากแล้วที่มีผลชัดๆนะครับกับอาวุธก็คืออาวุธที่ออฟรองเป็นอัตราคริครับ เพราะว่าอาจจะมีคนส่วนใหญ่ก็คือถ้าออฟรองเป็นอัตราคริก็จะมีการดันอัตราคริมากขึ้น หรือออฟรองเป็นอัตราคริแล้วก็ไปอัดความแรงคริที่ artifact ส่วนสุดท้ายก็คือหมวกหรือมงกุฎนั่นเองนะฮะ ไปอัดความแรงคริที่ส่วนนั้นเพื่อเพิ่ม damage โดยที่ไม่ต้องสนใจเรื่องอัตราคริแล้ว เพราะว่าคุณสามารถหาอัตราคริที่ออฟรองแค่เกิน ห้าสิบ สิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นก็เกินพอแล้วครับ เว้นแต่คุณต้องการคิร้อยหรือว่าอ่าคิแปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอันนี้มันก็จะมีขึ้นอยู่กับตัวละครด้วยและการโจมตีหลักๆของตัวละครนั้น เช่นซิงเยี่ยนนะครับซิงเยี่ยน ulti คิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสเรื่องคิหากคุณเล่นซิงเยี่ยนเป็น sup damage แค่เอาออกมาใส่เกราะหรือกด ulti แค่นั้นคุณไม่ต้องซีเรียสเรื่องการที่จะต้องอัดอัตราคิให้ซิงเยี่ยน หรือเคอร์ฉิงที่กด ulti แล้วอัตราคิเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้คุณก็คำนวณเผื่อไปด้วยเลยว่าถ้าเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วอัตราคิคุณจะเท่าไหร่ หรือตัวละครอย่างชายทาทาเกียที่ต้องการอัตราคิค่อนข้างสูง เพื่อจะให้ทุกการโจมตีติดครินะครับ คุณก็ไปอัดอัตราคิเพิ่มเลยก็ได้ ในส่วนของการเลือกให้สัมพันธ์กับอาวุธผมจะพูดไว้คร่าวๆเพียงเท่านี้นะครับ หากมีอะไรสงสัยเพิ่มเติมหรืออยากสอบถามสามารถมาสอบถามได้ที่หน้าไลฟ์ของเรานะครับ ไม่ว่าเราจะเล่นเกมอะไรอยู่เราสามารถตอบคุณได้นะครับ แล้วต่อไปก็จะเป็นให้สัมพันธ์กับตัวละครนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ย ตอนนี้ ColorzChannel ของเรามีการสมัครสมาชิกอย่างเป็นทางการแล้ว โดยจะแบ่งออกเป็น สี่ ระดับตั้งแต่ Cooley เริ่มเย็นชื่นใจ Warmy และร้อนนิดๆ Moody เปื้อนอารมณ์และ Primary ข้อตามกันมา โดยคุณจะได้มงกุฎสุดเก๋ไก๋ที่เปลี่ยนสีและขัดเงามากขึ้นตามระยะเวลาที่คุณอยู่กับเรา มงกุฎเหล่านี้จะประดับบารมีของคุณไม่ว่าจะเป็นตอน live chat หรือคอมเมนต์ใต้คลิป และมาพร้อมสติกเกอร์สุดน่ารักและกวนโอยที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆหากครอบครัวเราใหญ่โตขึ้น แต่ยังไม่จบ คุณจะได้รับสิทธิ์เข้า Private Discord แบบ Exclusive ข้อบังคับรับสิทธิ์ลุ้นรางวัลในแต่ละระดับไม่ว่าคุณจะเต็มใจหรือไม่ member ไม่ได้มีจำนวนจำกัด เพราะงั้นอ่านรายละเอียดที่ดีก่อนสมัคร และสมัครกันเข้ามาเยอะๆนะครับ โอเค เรามาต่อกันนะครับ การเลือกให้สัมพันธ์กับตัวละคร พูดเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกแล้วนะฮะ ผมจะยกตัวอย่างเอาง่ายๆเป็นขอเป็นโมนาแล้วกันนะฮะ โมนานะครับ จะมีอ่า special status คือฟื้นฟูพลังงานนะครับ แต่นอกเหนือจากนี้จะมี skill ซึ่งเป็น skill passive นะครับ คือการที่เปลี่ยนฟื้นฟูพลังงานให้เป็น damage น้ำ การใส่ให้สัมพันธ์กับตัวละคร ผมหมายถึงว่าถ้าโมนามี skill passive ที่เปลี่ยนฟื้นฟูพลังงานให้เป็น damage น้ำแล้วแล้วก็คุณสามารถเลือกออฟหลักเป็นฟื้นฟูพลังงานได้เลย หรือคุณจะเลือกอ่าออฟรองให้มีฟื้นฟูพลังงานทุกชิ้น เพื่อไปเพิ่ม damage น้ำของโมนาก็ได้เช่นกัน ถ้ายกตัวอย่างตัวละครตัวอื่น เช่นเลเซอร์ก็ได้ครับ ถึงผมจะไม่ได้เล่นมันเหอะเลเซอร์อ่า special status ของเลเซอร์คือ physical damage หรือการโจมตีกายภาพนั่นเอง ถ้าคุณดัน artifact ให้ไปทางการโจมตีกายภาพเลเซอร์คุณจะเกิดง่ายฮะ ใช้คำว่าเกิดเลยเว้ยอืมเลเซอร์คุณจะเก่งค่อนข้างง่าย เพราะว่า special status ของเลเซอร์บวก damage กายภาพอยู่แล้ว คร่าวๆมันก็จะประมาณนี้ครับผม งั้นเราไปในส่วนต่อไปนะครับ การเลือกให้เหมาะกับเซตหรือให้ขัดแย้งกับเซตนะครับ เนื่องจากเราจะไปกันแบบรวดเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะขอยกตัวอย่างแบบเข้าใจง่ายๆนะฮะ ก็คือสมมุติเคอร์ฉิง เคอร์ฉิงของผมเนี่ย ถ้าใครอยากเห็นก็ไปดูได้ทางไลฟ์นะครับ เซต artifact ของเคอร์ฉิงของผมที่ใส่อยู่เป็นเซต Gladiator บวกพลังโจมตี สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เซตบัตรนะครับที่บวก damage กายภาพ แต่ส่วนของแก้วผมใส่เป็นอ่า damage ไฟฟ้า ซึ่งอันเนี้ยคือการใส่ให้ขัดกับเซตครับผม ขัดกับเซตที่ว่าถึงเนี่ยหมายถึงการที่ผมใส่แบบเนี้ยจะทำให้ damage กายภาพที่ใส่ได้จากเซตเนี่ยมันไปไม่สุดนะครับแต่สิ่งที่ผมทำแบบนี้เพื่อให้เคอร์ฉิง damage ไม่แกว่งไม่ว่าจะโจมตีเป็นธาตุไฟฟ้าหรือโจมตีเป็น damage กายภาพก็ตาม damage จะอยู่ใกล้เคียงกันตลอดเวลาและตีมอนได้ทุกตัวอันนี้คือสิ่งที่ผมตั้งใจไว้นะฮะเพราะว่าสไตล์การเล่นของผมคือการใช้เคอร์ฉิง blink ไปมาแล้วฟันเพราะฉะนั้นผมไม่สามารถใช้ damage กายภาพได้ตลอดเวลาเพราะถ้าผมดันกด blink ก็จะทำให้ดาบกลายเป็นไฟฟ้าแล้วโจมตีเป็นธาตุไฟฟ้าออกมาซึ่งถ้าผมเล่น damage กายภาพเต็มๆเนี่ย damage ช่วงที่ผมดันกดพลาดไปเนี่ยมันจะหายไปค่อนข้างเยอะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงเลือกเล่นให้ขัดแย้งกับเซตอันนี้ขึ้นอยู่กับสไตล์การเล่นของแต่ละคนด้วยนะครับอันนี้ไม่ไม่ได้หมายถึงว่าทุกคนต้องทำนะขึ้นอยู่กับสไตล์การเล่นของแต่ละคนแต่ถ้าต้องการให้สัมพันธ์กับเซตผมแค่เปลี่ยน artifact ส่วนเดียวก็คือเปลี่ยนแก้วให้เป็น damage กายภาพเคอร์ฉิงผมก็จะตีกายภาพแรงทันทีเลยแบบง่ายๆนะครับอันนี้คือแบบง่ายๆเลยสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ถ้าเลือกให้ขัดแย้งกับเซตก็คือการที่เซตคุณบวก damage ธาตุใดธาตุหนึ่งแต่แก้วที่คุณใส่ใส่เป็นอีกธาตุหนึ่งหรือใส่เป็น damage กายภาพนั่นคือการขัดแย้งกับเซตครับแต่การใส่ให้เหมาะกับเซตเนี่ยก็แค่ใส่ให้ตรงกับเซตที่คุณใส่ถ้าคุณใส่เซตไฟฟ้าคุณก็ใส่ damage ไฟฟ้าเพิ่มเข้าไปแค่นั้นก็คือใส่ให้เหมาะกับเซตแล้วครับแล้วนี่ก็เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับหากใครไม่ได้ชอบความลำบากนะครับผมไม่แนะนำให้ใส่ขัดแย้งกับเซตนะครับเพราะว่า โดยส่วนตัวการเล่นของผมเนี่ยผมไม่ได้ชอบการที่ฆ่ามอนด้วย damage แรงๆให้เร็วผมชอบการที่สู้กับมอนและมี mechanic ของมอนสู้บอสและมีความสูสีมีความใกล้เคียงผมมีโอกาสตายบอสมีโอกาสฆ่าผมได้ในฮิตเดียวอันนี้คือสไตล์การเล่นของผมคุณต้องรู้สไตล์การเล่นของตัวเองแล้วถึงจะจัดเซต artifact ให้ตรงกับสไตล์ผมพูดแบบตรงๆก็คือคนไทยส่วนใหญ่หรือคนส่วนมากที่เล่นนะฮะมักจะต้องการ damage ที่ค่อนข้างสูงต้องการปิดมอนในทีเดียวต้องการอ่า damage ที่รุนแรงโชว์ damage กันอะไรประมาณนี้ดูแล้วพิจารณาอาหารให้ดีนะครับว่าอ่าคุณต้องการแบบไหนจริงๆแล้วถึงจะไปเลือกเล่นถ้าคุณจัดเซต artifact ตามไม่ว่าจะเป็นคลิปโชว์ damage หรือว่าที่ผมแนะนำแบบเป๊ะๆไปแล้วคุณไม่ได้ชอบใจแบบนั้นคุณสามารถเลือก artifact ใส่เองได้นะครับโดยที่คุณแค่มีความรู้ตรงส่วนของ artifact คุณก็สามารถจัดเองได้แล้วไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลยแล้วบางคนที่ดูคลิปโชว์ damage ผมอยากให้ย้อนกลับไปดูสักนิดนึงว่าเขากินยาไหมเขาใช้ buff อะไรไหมตัวละครตัวอื่นเขาใส่สมุด support เพิ่ม damage ไหมเขามีการสั่นพ้องไฟไหมเขาตีในไหนเขาตีที่ Abyss หรือเปล่าประมาณนี้นะครับคือลองไปเช็คดูเพราะบางครั้งคลิปโชว์ damage ไม่ได้มีการอธิบายอะไรแบบละเอียดนะครับซึ่งทำให้หลายคนเข้าใจผิดผมจึงอยากให้ลองเช็คดูหน่อยว่าคลิปที่คุณดูมาหรือ artifact ที่เขาใส่เนี่ยมันเพิ่มอะไรแบบไหนลองดูกันให้ละเอียดนะครับไม่งั้นคุณก็จะสงสัยอยู่ดีว่าทำไม damage เราไม่เท่าเขาแต่ผมไม่ได้หมายถึงทุกคนที่ทำคลิปโชว์ damage ออกมานะบางคนก็มีการอธิบายบางคนเขาก็หา artifact ได้จริงๆอาวุธเขาขัดสูงจริง damage เขาถึงถึงตรงนั้นนะฮะในส่วนต่อไปนะครับเราจะมาในส่วนที่เลือกออฟรองให้เหมาะสมนะครับ ซึ่งตรงส่วนนี้เป็นส่วนสุดท้ายนะครับผม โดยส่วนตัวเนี่ยผมแอบคิดในใจด้วยนะว่ากูต้องบอกด้วยเหรอวะ แต่คือหลายๆคนที่เข้ามาถามเนี่ยมักจะถามถึงออฟรอง เพราะงั้นผมคิดว่าผมต้องคงต้องพูดเลยฮะอ่าออฟรองเลือกให้เหมาะสมเป็นยังไง เราแยกกันก่อนนะครับว่าตำแหน่งในเกมเนี่ยผมไม่รู้นะว่า channel อื่นแยกยังไง หรือมีใครแยกแบบไหน แต่ผมจะแยกให้ฟังคร่าวๆว่า channel พวกเราแยกตำแหน่งในเกมแบบไหนบ้างนะครับ เริ่มจากตัวละครที่เป็น ดี พี เอส นะครับ ตัวละครที่เป็น ดี พี เอส คือ damage per second ก็คือ damage ต่อวินาที ความหมายก็คือตัวละครตัวนี้จะเป็นตัวที่ทำ damage เป็นหลัก แล้วก็ทำ damage ได้ แต่นับเป็นระยะเวลา ผมยกตัวอย่างเช่น เคอร์ฉิงกับดีเลกนะครับสองตัวละครนี้มีความแตกต่างกัน เคอร์ฉิงถ้าตีใน หนึ่ง ชั่วโมง ในของที่เทียบเท่ากัน เคอร์ฉิงจะทำ damage ได้สูงกว่า แต่ตัวดีเลกจะทำ damage ได้น้อยกว่า เพราะว่าตัวดีเลกใน channel ผมจัดว่าเป็นตัว burst damage นะครับ ก็คือทำ damage ที่ค่อนข้างรุนแรงในระยะสั้น แต่ทำ damage ที่ค่อนข้างสูงในระยะยาวได้น้อยกว่าเคอร์ฉิง ถ้าไม่เห็นภาพก็คิดซะว่ามอนหนึ่งตัวที่อยู่ข้างหน้าเราดีเลกสามารถฆ่าได้ในฮิตเดียว แต่เคอร์ฉิงอาจจะยังทำไม่ได้ประมาณนั้นครับ นี่คือข้อแตกต่างระหว่าง ดี พี เอส กับ Burst Damage นะครับ ต่อมาตัว Sub Damage หรือตัวชงนะครับที่เราเรียกติดปากกัน ก็คือตัวละครที่มีหน้าที่ในการชง skill ไม่ว่าจะเป็นการผสมธาตุให้กับพวกตัว Burst Damage และ ดี พี เอส หลักๆหน้าที่มันก็มีอยู่ประมาณนั้นครับ ต่อไปคือ Full Sub Full Sub คือตัวละครที่มีหน้าที่ในการฮิวเพื่อนใส่เกราะประมาณนั้นฮะ มีหน้าที่หลักๆในการรักษาชีวิตเพื่อนของเราเอาไว้นะฮะ ตำแหน่งหลักๆก็มีเพียงเท่านี้ ดี พี เอส Burst Damage Sub Damage แล้วก็ Full Sub ครับ โอเค เรามาเข้าเรื่องการเลือกออฟรองกันให้เหมาะสมนะฮะ อันนี้ขอแยกแบบรวดเร็วเลยนะครับ หากเป็นตัวละคร ดี พี เอส และ Burst Damage ออฟรองจะใกล้เคียงกัน ซึ่งจะเน้นไปที่พลังโจมตีหรือ เอ ที เค อัตราคิและความแรงคิหลักๆจะมีอยู่ สาม อย่างนี้นะครับ ที่ตัว ดี พี เอส และ Burst Damage ต้องการ เว้นแต่บางตัวละคร เช่นโมนาที่เป็นตัว Burst Damage โมนาต้องการฟื้นฟูพลังงานด้วย อันนี้ก็จะ add เพิ่มเข้าไปเป็นอย่างที่ สี่ นะครับ ที่โมนาต้องการ ต่อมาตัว Sub ดี พี เอส นะครับ ตัว Sub ดี พี เอส จะมีออฟรองที่หลักๆที่ต้องการอยู่แค่เอ่ออยู่ค่อนข้างเยอะเลยแหละ ไม่อยู่แค่ อาจจะเป็นฟื้นฟูพลังงาน เพราะว่าตัว Sub ดี พี เอส เนี่ยหลักๆอ่ะเราจะเอาเขาออกมาใช้ต่อเมื่อใช้ skill หรือว่าใช้ ulti เพราะฉะนั้นเราเลยต้องการฟื้นฟูพลังงานค่อนข้างสูง เพื่อให้เขา re skill ได้เร็ว แต่ไม่จำเป็นต้องสูงขนาดแบบว่าร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นฮะแค่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็พอแล้ว และนอกเหนือจากนี้บางคนอาจจะต้องการพลังป้องกันและพลังชีวิตนะครับทั้งสองอย่างเพื่อให้ตัวละครไม่ตายนะฮะเพราะว่าบางคนที่ใช้ตัว sub ดี พี เอส เนี่ยอาจจะเอามาใช้แค่แปะธาตุด้วยซ้ำหรือก็คือเลเวลไม่สูงนะครับไม่สูงพอที่จะทนมือทนตีนของบอสได้นะฮะคือพับออกมาอาจจะโดนบอสตบขั้วเดียวเกิดใหม่ไปเลยก็ได้ถ้าเราพับผิดจังหวะโดยเฉพาะตอนลง Abyss นะครับการสวิตช์ตัวนั้นสำคัญชะไหนก็ ลองไปลง Abyss ดูครับ นอกเหนือจากนี้ก็คือพลังโจมตี พลังโจมตีมีไว้ดีกว่าไม่มีครับ แล้วต่อมาคืออัตรา cri ครับ ถ้าสรุปคร่าวๆก็คือ sup ดี พี เอส เนี่ยสิ่งที่ต้องการคือฟื้นฟูพลังงาน พลังชีวิต พลังป้องกัน พลังโจมตี และอัตรา cri ครับ ที่ผมไม่พูดถึงความแรง cri เนี่ยเพราะว่ามันไม่ใช่ตัวทำ damage ครับผม โดยส่วนมากคือตัวที่เอาไว้แปะธาตุให้กับตัวละครหลักของเรา แล้วต่อจากนั้นก็ไปจบที่ตัวละครหลักของเราเนี่ยเป็นตัวทำ damage เป็นตัวจบการ combo ธาตุนั้นนะครับ เพราะงั้นความแรง cri ไม่จำเป็น ขอแค่มีอัตรา cri ก็พอแล้วเพื่อให้ติด แต่ถามว่าจำเป็นมากไหม ผมก็ยังมองว่าเป็นรอง ใส่พลังโจมตีไปแทนเลยก็ได้ครับ หรือใส่อย่างชำนาญธาตุหรือใส่อย่างอื่นไปเลยก็ได้เช่นกัน ต่อมาออฟรองนะครับ อันนี้สำหรับตัว support อันนี้เราต้องบอกกันแบบชัดๆก่อนว่าตัว support ถ้าเป็น full sup จริงๆเนี่ยผมยกตัวอย่างตัวละครที่ทุกคนต้องมีนะฮะก็คือบาบาร่า บาบาร่า heal ตามเลือดของตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นคุณสามารถใส่เลือดอัดที่ออฟหลักได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนก็ตาม เว้นแต่ขนนกอย่างหนึ่งนะมันเลือกไม่ได้ อ่า ส่วนอื่นสามารถเป็น เอช พี ได้หมด ก็จะทำให้บาบาร่า เอช พี สูงและ heal แรงรองของบาบาร่าคืออะไรล่ะ เป็นผมผมก็ใส่ฟื้นฟูพลังงานครับ เพื่อให้ ulti พร้อมใช้งานตลอดเวลา ยิ่งได้ยิ่งดี แปลว่าบาบาร่าก็จะมี ulti ไว้ heal เพื่อนได้ตลอดเวลา หากเกิดเหตุสุดวิสัยขึ้นมาประมาณนั้นครับ นอกเหนือจากนั้นว่าต้องการอะไร เป็นผมผมก็ใส่พลังป้องกันครับ เพราะว่าตัวละครอ่า support ไม่ได้มีหน้าที่ออกมาตีอยู่แล้ว ใส่พลังป้องกัน พลังชีวิตอ่าหลักๆที่ใส่อยู่ก็คือประมาณนี้ครับ พลังป้องกันกับพลังชีวิต คือคุณสามารถสวิตช์บาบาร่าออกมารับ damage แทนตัวละครอื่นๆได้เลย เพราะว่าอึด หรือคุณรู้ว่าท่าเนี้ยมันหลบไม่ทันหรือว่าอะไรแล้วสวิตช์ตัวออกมาเลยครับให้โดน damage แทนไปเลย เพราะว่าตัว support ถ้าทำออกมาเป็น full sup ไม่ต้องใช้ damage อยู่แล้ว แล้วทำให้อึดไปเลย ใช้เปลี่ยนเป็นแทนแท้งไปเลยก็ได้ครับ ที่พูดมานี่ยกตัวอย่างเฉพาะบาบาร่าตัวเดียวนะครับ เพราะว่าตัว support แต่ละตัวเนี่ยออฟรองมาไม่เหมือนกันนะฮะผมแค่ยกตัวอย่างให้ฟังว่าควรเลือกออฟรองให้สัมพันธ์กับ skill ครับผม หรือสัมพันธ์กับ status ตัวละคร นี่คือสำหรับตัว support นะครับ โอเค ก็ขอจบบทเรียน Artifact หนึ่งศูนย์หนึ่ง ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับผม ก็ต้องพูดอย่างทุกทีก่อนนะครับ ว่าหากชอบก็อย่าลืมกด Subscribe Channel เรานะครับ ถ้ามีอะไรอยากสอบถามเพิ่มเติมก็ไปถามได้ที่หน้าไลฟ์เลย พวกเราตอบทุกแชทอยู่แล้วนะครับผม หรือมีคำถามแบบรวดเร็วด่วนทันใจก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับผม ถ้าเราตอบไม่ได้เดี๋ยวก็มีคนไปตอบเองครับ ส่วนเรื่องเซต Artifact เนี่ยเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าจะมาต่อให้นะครับ เพราะว่ามันต้องแยกกันไม่งั้นคลิปมันจะยาวมากเลยนะครับ เพราะเซต Artifact มันมีเยอะมาก แล้วผมอยากให้เซต Artifact ที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยมันเข้ามาด้วย จะได้อัปเดตทีเดียวนะครับผม งั้นไว้เจอกันใหม่นะครับทุกคน บ๊ายบาย